มายแอนนัท
ว้ายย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 ายโอ้ยหล่นมาอีกแล้วว่าไชเกิลเราถูกพามาในเขาวงกตอีกแล้วเนี่ย
นั่นสิ ฉันว่านะ เราต้องจัดการกับ
เฮ้ย
Game Master แล้วแหละ เราต้องหาทางจัดการ Game Master ให้ได้เลยบันนี่เราจะได้ไม่ต้องมาเข้าในเขาวงกตแบบนี้อีก
นั่นนะสิชายเกิลว่าแต่ Game Master คือใครเขาอยู่ไหนที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนี้
เอ
เอ๊ะบันนี่พูดอะไรผิด
เธอพูดไม่ผิดหรอก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ มีใครรู้บ้างนะว่า Game Master อยู่ที่ไหนเป็นใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรน่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิบันนี่ระเบื่อจริงเลยที่ต้องเข้ามาอยู่ในเขาวงกตตลอดเลยเนี่ยหาอะไรทำดีกว่านี่
เฮ้ย เอ๊ะ
ว้าวหมูบิน
<laughs> โอ้ยนี่นี่นี่ทุกคนชายก็ยังอยากถามอยู่ ถ้าใครรู้ว่า Game Master เป็นใครอ่ะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกชายก็กับบันนี่ด้วยนะ จะได้ไปจัดการถูก
จริงด้วยบอกบันนี่ด้วยนะบันนี่จะได้จัดการถูกโว้วหมูบินโว้
โอ้
วเราจะขึ้นหมูบินได้ไหมเนี่ยว้าวบันนี่ขึ้นหมูบินแล้ว
มันยังกับ เฮ้ยมันยังกับหมูไมค์คราฟเลยนะดูสิ
จริงด้วยไชเกิลไชเกิลได้ดูหัวบันนี่สิเข้ากันเข้ากันเลย
เอ้ย ตัวเธอหายไปไหนน่ะโอ้ย
นี่
รถคันนี้ดูเหมาะกับเธอมากเลยน่ะ
วิ มันไปช้าจังเลยเพิ่ม speed ว้าว
ว้า ว มันคือรถหมูบิน
รถหมูบินถอยหลังวิ่งไชเกิลเจ๋งมากเลยแฮะลองนั่งไหมลองนั่งไหมว้าว
<laughs> โอ้ยมันไม่มีตีลังกาเลยนะฉันก็
ว้าวไชเกิลลองดูลองดู
ฉันก็ลองนั่งบ้างดีกว่า
ว้าวไชเกิลหมูบิน
โอ้ มันเท่มากเลยบันนี่
ว้า ว ใช่ไชเกิลเลี้ยวได้นะไชเกิลลองเลี้ยวดูบอกหมูให้เลี้ยวซ้ายโว้
หมูเลี้ยวซ้าย
ว
หมูเลี้ยวขวา
โอ้หมูเลี้ยวซ้ายด้วยเลี้ยวเองเลยดี โอ้หมูถอยหลังด้วยโว้
ว้า ว
วไชเกิลเธอขี่หมูก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะโอ้หมูยกล้อหมูยกล้อว้าวเอ๊ะว้าวโอ้ไชเกิลเธอชนอ้าวอ้าวเธอชนอะไรเนี่ย
ว้าวโอ้โอ้โอ้ <laughs> ชนกำแพงนะบันนี่
โอ้โหหมูเจ๋งมากเลยชายเกิล
โอ้เฮ้ยบันนี่
โอ้ตัวอะไรเนี่ย
เออ
อ่าบันนี่ขี่หมูหนีดีกว่า
นี่มัน
เออชายเกิลมันคือตัวอะไร
ไก่ ไก่อะไรอะหุ่นยนต์ไก่ Chica หรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิชายเกิลหมูหนีแล้ว
เฮ้ย ฉันมาช่วยเธอแล้วบันนี่เฮ้ย
ชายเกิลไม่ต้องช่วยฉันช่วยตัวเองก่อน <laughs> ฉันมีหมูบิน
<laughs> ชายก็จัดการเอง
ชนมันหมูชนมันหมูชนมัน
นี่แน่
หมูชนมันเร็วหมูชนมันอ้ายว้าขนาดมันนี่ขี่หมูมันนี่ยังโดนเลยอ่าไม่นะหมูหนีไปแล้ว
เออ บันนี่หมูหนีเข้าเขาวงกตไปแล้วโอ้บันนี่เป็นไรน่ะเฮ้ย
มันเดินเข้าไปในประตูชายเกิล
ใช่ เมื่อกี้น่าจะพอฉันยิงมันแหละ มันเลยบาดเจ็บ เข้าไปหลบในประตูแน่เลยนะบันนี่
ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้น
บันนี่
ใช่ชายเกิล
ทำยังไงดีอะ
มันออกมาจากไหนเนี่ยนั่นน่ะสิ
ออกมาจากประตูแน่เลยน่ะ เป็นหุ่นยนต์ผีไก่ Chica ใช่ไหมน่ะ ถ้าฉันจำไม่ผิดนะ
ใช่ฉันว่ามันก็คือหุ่นยนต์ glamrock chica ชายเกิ
ตอนที่เธอเอาออกมาตอนแรกเป็นหมูใช่ไหมแล้วก็มีไก่ออกมาช่วงนี้หมูก็แพงไก่ก็แพงน่ะ
จริงด้วยชายเกิลช่วงนี้หมูไก่แพงไปหมดเลยเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหุ่นยนต์ Chica เหรอ
แล้วก็หุ่นยนต์ Chica เป็นไก่ไงชิคชิคอ่ะ
ชิคๆเราอ่ะอืมเอ๊ะ <chuckles> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยชายเกิลฉันว่าเราขี่หมูเข้าเขาวงกตกันดีกว่า
เฮ้ยจริงด้วยชายก็ว่าหมูน่าจะพาเราหนีได้
ใช่ใช่ชายเกิลไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ชายก็ขึ้นแล้วบันนี่
ไปกันเร็วเข้าเขาวงกตกันโอ้อยากยืดยาดจังเลยติดเทอร์โบหน่อยสิ
เออ โอ้ยบันนี่ ว้าวว้าวว้าวโอ้บันนี่
บันนี่บันนี่ไปไหนไม่ได้เลยติดอยู่ในเขาวงกตชายเกิล
โอ้ยบันนี่ ชายก็ชายก็ก็ขึ้นค่ะว้ายติดเทอร์โบไปแล้วชายก็บิน
โอ้ชายเกิลเธอไปไกลจังเลย
ว้ายว้ายว้าย ตายแล้วบันนี้ชายก็ก็ติดอยู่ในเขาวงกตขึ้นไม่ได้นะฉันว่าหมูบินเมื่อกี้ถ้าจะไม่
นี่นะ
work แล้วแหละฉันว่าเราวิ่งในเขาวงกตเหมือนเดิมดีกว่า
จริงด้วยชายเกิลฉันว่าเราเริ่มวิ่งตั้งแต่ตรงนี้เลยเราน่าจะถึงหอคอยก่อนที่เจ้า Chica จะมาไล่เรานะ
ใช่ใช่ใช่บันนี่ไปทางไหนดีล่ะเราต้องหันเข้าหากำแพงแล้ววิ่งไปหากำแพงบันนี่ไปทางนู้นเลยตรงไป
แพงข้างกำแพงเลี้ยวซ้ายแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ตรงไป
เร็ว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 
ชายเกิลฉันว่าเราผลัดกันนำวิ่งกันดีกว่านะเราจะได้รู้ว่ามันเป็นการที่อะไรนะ <giggles> บันนี่จะพูดว่ามันเป็นการแข่งขันกันแบบอย่างหนึ่งเอ๊ะอะไรวะบันนี่พูดอะไรเนี่ย
บันนี่เธองงอะไร
เอ๊ะ
โอ้บันนี่ฉันเริ่มรู้สึกว่าโอ้โอ้โอ้ตายตาย
นี่ อ้ายชายเกิลก็ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไรเหมือนหุ่นยนต์ว้า
โอ้ยมันมาประชิดตัวเราแบบไม่ทันรู้ตัวเลยนะบันนี่
ด้วยอุ๊ยชายเกิลแล้วมันเดินขากระเป๋กลับไปอีกแล้วดูสิ
เฮ้ย โอ้ยฉันว่ามันน่าจะยังบาดเจ็บจากที่ฉันยิงอยู่แน่เลยนะ
เลยชายเกิลรอบหน้าเราอาจจะต้องถืออาวุธบ้างแล้วแหละชายเกิลดูสิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไฟไหม้เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยหรือเป็นเพราะว่าเจ้า Chica ฉันว่าตอนเนี้ยเรามีอาวุธครบมือแล้วไม่ต้องห่วงแล้วว่า Chica มันจะมาจัดการเราเฮ้ย
เฮ้ย
บันนี่
เธอเธอยืนนั่นสิมันวิ่งมาหาเราโดยตรงเลย
ใช่
อาวุธครบมือจัดการขึ้นบ้าน
เราต้องจัดการมันก่อนเฮ้ย
นี่แน่ชายเกิลถอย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 อย่าให้มัน
เฮ้ย
วิ
เฮ
ตัวมัน้เริ่มพังขึ้นเรื่อยๆนะชายเกิลดูสิ
ย ใช่ใช่ใช่โอ้
ฉันว่าเราต้องล่อมันไปตรงน้ำ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันเป็นหุ่นยนต์
พอมันตกน้ำมันก็ขึ้นหาเราไม่ได้ถูกต้อง
แล้วมันเป็นหุ่นยนต์ด้วยบันนี่ถ้ามันโดนน้ำมันต้องพังแน่ๆเลยน่ะ
มันตก จริงด้วยชายเกิล
ฮึบ เฮ้ยมันวิ่งไวมากเลยน่ะ
นี่แน่
เฮ้ย
กระโดดลงน้ำ
ว้ายนี่นี่นี่ลงน้ำโอ
เราไม่วิ่งใน้เขาวงกตแล้วแต่เราวิ่งในน้ำดูสิมันไม่กล้าลงน้ำชายเกิลเฮ้ย
มันอยู่ไหนแล้ววะบันนี่
หายไปไหนแล้ว
อย่าบอกนะว่ามันลงน้ำไปหาเธอแล้วน่ะ
อยู่ไหน จริงเหรอชายเกิลเฮ้ยฉันได้ยินเสียงมันอยู่ในน้ำ
งั้นขึ้นงั้นเราขึ้นถ้ามันลงน้ำเราก็ขึ้นมาข้างบนแค่นี้เองทีนี้เราก็จะลอดจากเขาวงกตได้แล้วนะบันนี่
จริงด้วยนี่จัดการมันเลยอย่ามีอะไรใส่ลงไปให้หมดอย่าโอ้ยชายเกิลมันอยู่ด้านหลังด้านข้างเธอ
ว้า
ไม่เผลอแป๊บเดียวเออ เฮ้ย ชายเกิลมันหายไปไหนแล้วน่ะ
เรามองไม่เห็นมันอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
มันทนน้ำแน่เลย ต้องอยู่ในน้ำเมื่อตะกี้มันอ้อมมาทางไหนบันนี่ก็ไม่รู้แฮะ
แต่ฉันรู้สึกว่าชิ้นส่วนของมันเริ่มจะพังไปเต็มทีแล้วนะ
จริงด้วยชายเกิลถ้าเราช่วยกันจัดการฉันว่าเราคงจะจัดการมันได้แฮะ
ว่าแต่มันอยู่ไหนแล้วน่ะ
นั่นน่ะสิชายเกิลฉันหามันไม่เจอแฮะในน้ำก็ไม่เห็น
ฉันมีแผนบันนี่
ว้ายบันนี่เจอแล้วว้ายชายเกิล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 
เว้ ย อยู่ไหนน่ะ
ชายเกิลชายเกิลมันมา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 แล้วชายเกิลถอยแล้วถอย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 
อ้ายฉันก็ ถอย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 
วิ่ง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 
เฮ้ย ว้าย
ว้ายมันมาแล้ว
นี่นี่นี่กระหน่ำยิงกระหน่ำ กระหน่ำยิง
ช่วยกัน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 
เฮ้ย เฮ้ยบันนี่มันฮะ
เฮ้ย
ว้า
ได้ชายเกิลชายเกิลถอยแล้ววิ่งเข้าเขาวงกตตัวมันไฟไหม้ด้วย
ย วิ่งเข้าเขามาก่อน ใช่ มันติดไฟแล้ว มันติดไฟแล้ว วิ่งหนีเข้าเขาวงก
ชายเกิลตอนนี้ ตอนนี้ฉันนำตอนนี้ฉันนำฉันนำนะฉันนำฉันนำเธอนำเธอนำฉันนำ
ต บันนี่นำเลยนำเลยนำเลย โอ้
นี่ลงมาแล้วเร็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 ว
ไปเร็วต่อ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 เฮ้ยมันตามหลังมาอยู่เร็วบันนี่
วิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งซ้ายวิ่งขวา ว้ายทางตันชาย
ว้ายทางตัน บันนี่บันนี่บันนี่
เกิลนำชายเกิลนำชายเกิลนำ
บันนี่เธอเห็นฉันไหม เธอตามมาเร็ว
อุ้ย
เธอตามมาเร็ว
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้เดี๋ยวบันนี่ตามทันบันนี่ตามทันบันนี่ได้ยินเสียงมันอยู่ตลอดเลย มันเป็นตัวอะไรที่หลอนมากเลยทุกคนใครรู้บ้างว่ามันมาได้ยังไงเนี่ย
มันกำลังวิ่งตามหลังเรามาอยู่ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้ามันใกล้ขึ้นเรื่อยๆ บันนี่เร็ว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 
จริงด้วย
เฮ้ยตอนนี้ฉันว่าฉันหลงแล้ว
โอ้ย เจ้า
บันนี่เปลี่ยน เธอมานำบ้าง เธอมานำบ้างบันนี่ เอ้า เธอไปไหน
ชายเกิลอยู่ไหนแล้วน่ะชายเกิลอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่ไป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 นำนำนำต่อทางนี้ทางนี้ชายเกิลมาเร็ว
เอ้า เร็วเร็วเร็วไปเลย
ทางนี้ทางนี้ อ้าวทางตันทางตันชายเกิลโอ้ยตายเถอะ
ทางตัน
ทางนี้ทางนี้มาเร็วเจ้า Chica มันมาได้ยังไงเนี่ยใครรู้ประวัติของมันบ้างเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เล่าให้ชายโก้กับบันนี่ฟังด้วยนะ
ฉันว่าต้องหอคอย Game Master น่าจะต้องมีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างแน่นอนเลย
ใช่บันนี่ ฉันว่า Game Master คงไม่ใจร้ายกับเราเกินไปหรอก
จริงด้วยชายเกิลเขาวงกตนี้มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างทำไมต้องจับเราลงมาตลอดเลยบันนี่ไม่เข้าใจจริงแฮะมันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างที่เขาดึงเรามาได้แน่เลย
ฉันก็ว่างั้นแหละบันนี่ ทุกคนคิดว่าทำไม Game Master ถึงต้องเอาชายโก้กับบันนี่เข้าไปในเขาวงกตด้วยน่ะ
ใช่ทำไมไม่เอาคนอื่นมาบ้างเอามาเล่นกับบันนี่กับชายเกิลบ้างเอามาวิ่งด้วยกันเนี่ย
นั่นสิ จริงด้วย
ชายเกิลฉันไม่ได้ยินเสียงฝีเท้ามันแล้วนะ
ใช่ฉันก็ไม่ได้ยินแล้ว
เฮ้ย เรารอดแล้ว
ฉันว่า เฮ้ย เราจะหนีจากเขาวงกตไปได้แล้ว
เย้ในที่สุดเราก็ถึงหอคอยอย่างนี้เราก็ต้องเป็นผู้ชนะแน่นอนเลย
เฮ้ ย ฉันกำลังคิดอยู่นะ Game Master จะให้เราวิ่งหนีในเขาวงกตตามจำนวนครั้งน่ะ ถ้าเราวิ่งหนีได้
จริงด้วยชายเกิล
ทั้งหมดกี่ครั้งดีล่ะ เราถึงจะออกไปจากเขาวงกตได้น่ะ
ไม่รู้ชายเกิลแล้วเราต้องวิ่งหลายครั้งด้วยเหรอ
ฮ่า นั่นสิ นี่ฉันรู้สึกว่าเราก็วิ่งกันมาหลายครั้งแล้วนะ น่าจะเป็นร้อยร้อยครั้งได้แล้วมั้งเนี่ย
นั่นนะสิชายเกิลเป็นร้อยเป็นพันได้แล้วมั้งเนี่ย
ว่าแต่ตอนนี้เจ้า Chica อยู่ไหนล่ะ
ไม่รู้แฮะชายเกิลว้ายบันดีหล่น
ว้ายบันนี่ เธอไม่ต้องห่วงฉันช่วยฉันจะช่วยเธอเอง
โอ้ โห
เอ๊ะ แต่ว่าเจ้าชิก้าไม่อยู่
ไม่เป็นไรบันนี่วิ่งขึ้นได้
เธอรีบขึ้นมาเร็วก่อนที่เจ้า Chica จะมาน่ะ
ดีเลยชายเกิลบัญชิกาไม่อยู่ก็ดีแล้วว่าแต่มันอยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะ
มันหายไปเลยแฮะ
ฉันหวังว่ามันคงไม่พาพวกมานะ
ว้าวชายเกิลดูสิ Game Master ส่งอะไรมาให้เราด้วย
เฮ้ยบันนี่ฉันเห็นเจ้า Chica มันกำลังวิ่งมา
ว้าว
แล้วมันก็หล่นลงไปในเขาวงกตแล้วว่าแต่เราได้อะไรมาน่ะ โอ
เราได้
้
เราได้นิวเคลียร์แหละ
เว้
ไป วิ่
ย เฮ้ย เฮ้ย
ว้า
กายบันนี่
ย
เอ่ม
ครับ
นิวเคลียร์นี้มันเอามาเพื่อจัดการเจ้า Chica หรือมาจัดการเราน่ะ
นั่นนะสิชายเกิลโว้ชายเกิลดูสินิวเคลียร์ทำพื้นดำไปหมดเลยฉันว่าเจ้าชิคน่าจะไม่รอดแล้วแน่นอนเลย
ฮ่าฮ่าฉันว่าเจ้า Chica น่าจะกลายเป็นหุ่นยนต์ไก่ย่างไปแล้วแหละ ดูสิพื้นยังดำเลยอ่ะฮ่าฮ่า
เออจริงด้วย ไก่ย่างห้าดาวไปเลย
ต้องเป็นต้องเป็นเจ้า
เออ
Chica ไก่อบฟางไก่อบหญ้าเฮ้ย
ชายเกิลชายเกิลชายเกิล ไม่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 จริงไม่จริง
ตายแล
มันมาสอง้ตัว
ว
ว้า
ว้าย อาร์ พี จี ไปเลย โอ้ เอา เอา
เออเราไม่เคยชนะจากเขาวงกตสักทีเลย
สินะบันนี่